สวัสดีค่ะ วันนี้เดินเล่นมาเรื่อยๆก็มาเจอเห็ด เป็นเห็ดผึ้งขาลายมันแก่แล้ว มี เห็ดเนี้ยกินได้ค่ะ แต่แก่มากละ เก็บไว้มันออกต่อไป น่าจะไม่มีแล้ว จะเดินไปต่อ โอ้ยเดินลำบาก ได้เจอเห็ด เนี่ยค่ะ อันนี้เห็ดอะไรเนาะ อ๋อหลุด <laughs> เห็ดอะไรหนอ เหมือนเห็ดนางรมอ่ะ เหมือนเห็ดนางรมอันเนี้ย แต่เห็ดเนี้ยไม่เคยกิน กินได้อยู่หรอคะ ดอกใหญ่ไปเลยเลย นี่อีกดอกนึง อันนี้เห็ดพิษหรือเปล่า อันนี้น่าจะกินไม่ได้ น่ารักเชียว ต้องไปดูก่อนไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าเห็ดนี้ แต่ดอกเมื่อกี้น่าจะกินได้อยู่ เห็ดน้อยจังเลยมีแค่ 2-3 ดอกเอง มีอีกหรือเปล่าเนาะ ไปดูก่อน หญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลยมองไม่เห็น ดอกเนี้ยแต่มันแก่แล้วว่าดอกเนี้ย เก็บไว้ให้ไปเป็น ให้มันออกต่อ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงเจอ กันใหม่คลิปหน้านะคะ เอามาโชว์แค่หอมปากหอมคอพอค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ